แม่สัมภาษณ์กันจอมพลังกับไอซ์รักชนกรายการสรยุทธ์ <laughs> เมื่อเช้านี้แล้วก็ยังสัมภาษณ์กันอยู่ ผมขอพูดมุมนี้ดีกว่านะครับ ในมุมที่นะครับมีการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ฮอหรือเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงเกษตรนะครับ ซึ่งกันจอมพลังก็บอกว่า มีการใช้ฮอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขออนุญาตติดตามไปในพื้นที่ที่เกิดเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นการอำนวยความสะดวกนะฮะแล้วก็ไปถึงพื้นที่ได้เร็วแหละเข้าใจนะครับ มันเป็นของข้าราชการแล้วทำไมกันจอมพลังขึ้นไปใช้ หรือนำไปขึ้นไปโดยสารได้ ก็ต้องมีการขออนุญาตหรืออะไรกันนั่นแหละครับนะครับ แต่สิ่งสำคัญครับ ผมไม่ได้มองที่ประเด็นนั้นว่ากันจอมพลังใช้อำนาจไหน แต่ผมมองว่าการที่กันจอมพลังไปถึงพื้นที่และจุดหมายประโยชน์อยู่ที่ใครครับ ใครได้ประโยชน์ ปลายทางคือพี่น้องทหารหารและประชาชนในเขตนั้นๆ ได้ประโยชน์ฮะนะครับ ผมจึงมองว่าเรื่องนี้จริง ๆ แล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะผลประโยชน์สุดท้ายมันตกอยู่ที่ประชาชนและทหารคนในพื้นที่ชายแดนครับนั่นแหละครับ คือสิ่งที่กันจอมพลังเขาทำนะครับ ส่วนในเรื่องของไอซ์รัชนกสอบถามว่าไม่เห็นกันจอมพลังวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้เลยเรื่องนู่นนี่นั่น คือกูต้องบอกไอซ์รัชนกอย่างนี้นะฮะขนาดมึงเป็นฝ่ายค้านมึงยังเงียบปากเลยพรรคประชาชนมึงยังไม่พูดเหี้ยอะไรเลยเกี่ยวกับเขากระโดง หัวสวนะกูยังไม่เห็นมึงพูดอะไรเลย คือมึงไม่แตะพรรคภูมิใจไทยเลย แต่มึงเล่นและกล้าที่แตะพรรคกล้าทำนี่แหละคือประเด็นเลยมองว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าพรรคประชาชนกับพรรคกล้าทำแหมรู้สึก หรือว่ามึงคิดว่าพรรคกล้าทำเป็นหอกข้างแค่ มึงกลัวว่าพรรคภูมิใจไทยจะเอาพรรคกล้าทำเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ แทนที่พวกมึงใช่ไหมในสมัยหน้า <laughs> กลัวกล้าทำมีคะแนนนำสูงกว่า กลัวสสเข้ามากกว่า เลยดิสเครดิตเขาว่างั้น นี่แหละสันดานสลิ่ม เฟส1เฟส2ของพรรคประชาชน ขอบคุณมากครับ